การโพสต์เศร้า ตัดพ้อต่อว่าน้อยอกน้อยใจ แฟนหรือพ่อของลูกนะ มัน ทำให้ เขาเห็นอกเห็นใจเราจริงเหรอ ถามตัวเองสิที่ทำมาเนี่ยอ่ะทุกคนสาวๆลูกๆไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ถามตัวเองสิมันได้ อ่า มันทำได้ดีจริงเหรอ มันได้ผลจริงเหรอเขาหันมาจริงเหรอเขาเห็นอกเห็นใจจริงเหรอ โอ้ยคอยว่านี่นะยายว่านี่นะ เขาจะรำคาญซะมากกว่า เนาะ เขายิ่งสะใจซะมากกว่า เขายิ่งจะรู้สึกว่าเฮ้ย เหลิงเลยอือหือฉันมีค่ามีเสน่ห์นะชีวิตฉันยังไงอ่ะมันก็ขาดฉันไม่ได้เหลิงลืมหลงนะไปหน้าหรือเปล่า คนเราน่ะถ้าคิดจะกลับตัวกลับใจน่ะมันทำได้ตั้งแต่ครั้งแรก เออแล้วนะและชีวิตอ่ะอย่าไปยึดมั่นยึดติด ว่าคู่เราเป็นของเราเนาะมันก็อยู่ได้เทียบเท่าสวรรค์ส่งมาอาจจะมีเวลาอยู่ร่วมกันห้าปีสิบปีแล้วแต่สวรรค์ไปพอถึงเวลาหมดรักหมดความสุขเราก็ต้องถอยหลังมารักษาความ อ่าหัวใจตัวเองลูกเอ้ย ถ้ามันไม่ใช่ก็เดินหน้าอืมผัวเก่าไม่ดีก็เดินหน้าเปลี่ยนผัวลูกโลกปัจจุบันเมียเก่าไม่ดีก็หาเมียใหม่นะไอ้ยิ่งอะเป็นเมียประเภทกำลังหึงกำลังหวงกำลังจู้จี้เนี่ยโอ้โห นะอืมกำลังเป็นนางยักษ์ในสมองของผัวเลยเออเหมือนกันนะไม่ว่าหญิงหรือชายถ้าอยู่ในอาการหึงหวงจนเกินเหตุ ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายจะรู้สึกเฮ้ยละเลงอ่ะสนุกอ่ะฉันรู้สึกมีเสน่ห์ฉันมีคุณค่า มันก็เลยเตลิดเตลิดจนเป็นเรื่องเป็นราวต้องทำร้ายกันนะทุกคน เพราะฉะนั้นอ่ะ ใช้สติจะสาว นะสติอืม รักตัวเองดูแลตัวเอง ลุกขึ้นมาสวย ลุกขึ้นมาเชิด อย่าใช้ การโพสต์เดิมๆคำเขียนเดิมๆ ที่มันยิ่งทำให้ตัวเองแย่แล้วประเภทขู่เขาจะตุยนั่นตุยนี่ทำนู่นทำนี่ผิด เขารอดูด้วยซ้ำนะจะให้เขาเห็นความดีในวันสุดท้ายนะที่จากโลกไปพร่ำเลยโอ้โหไม่น่าเลยนู่นนี่นั่นคิดไปเองมโนไปเอง ไม่มีประโยชน์แล้วนะตรงนั้นน่ะ ย้ำรักตัวเองได้แล้ว ย้ำ อ่าพินิจพินิจพิจารณาว่าชีวิตเกิดมาเพื่อใครนะ หายใจด้วยจมูกตัวเองไม่ใช่เหรอหาเงินซื้อข้าวกินเองไม่ใช่เหรอนะทุกวันนี้ อืม เหนื่อยจริงเด็กๆ